ข้ามมาแล้วดึงศพกลับมา
ปืนเรามาเล่นฝั่งริมเลได้ไหมปืนเรามาแก้ฝั่งริมเลเพื่อนมาเล่นฝั่งริมเล
ตาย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 ไอ้ปืนมึงได้ยินไหมเนี่ยมึงถือศพมาหน่อย ถือศพมันศพไปต่อหน่อยศพไปต่อหน่อยเพื่อนศพไปต่อหน่อยเพื่อนกูทำให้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 หายบอลบอลอ่ะยิงหน่อยบอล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 ยิงหน่อยบอล
เดี๋ยววางปิดข้างหลังเนี่ยให้ด้วยนะถอยไม่ได้พูด
ไม่ไอ้
ใครถอยไม่ได้พูดดิ
ไม่มีนะไม่มีนะ
ไอ้วงตัวปั๊มใครวางอ่ะ
มาสุนมันอยู่ใน
มันวางใช่ปะ
เอาหน่อย
มันมันมัน
สามารถศูนย์สามารถศูนย์มันแตกสามารถศูนย์มันแตกอยู่ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ส่งไม้นี่เฉยมาส่งมาปวน
เอามาลงได้นะเอาลงได้นะ
ดูดิใจเย็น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 
ชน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 
ไปไปไป ชน
ไปชนชนช
ดันมาดันมาตัดยิงมันยิงมันโดนดีพี
ทีพีได้หลังด้วยนะ
โรย
ด้วยนะ
ลงหมดไปมาลงหมดไปมาลงหมดกลางสะพานไปมาลงไปมาลงเยอะ
ฆ่ามาแล้วดึงศพกลับมาฆ่ามาแล้วดึงศพกลับมา ฆ่ามาแล้วดึงศพกลับมา
ปืนเรามาเล่นฝั่งริมเลได้ไหมปืนเรามาแก้ฝั่งริมเลเพื่อนมาเล่นฝั่งริมเล
ตาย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 
หน่อย
ขาวมันเล่นกลางไฟริมเลกลับมาริมเลกลับมาเล่นกลางไฟริมเลกลับมาเล่นกลางไฟ
เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
เล่นง่ายเพื่อนมาหน่อย
ดึงศพไปดึงศพไปดึงศพหน่อยเพื่อนดึงศพกันหน่อยเพื่อนดึงศพกันหน่อยเพื่อนน้ำมันเนดึงศพหน่อยน้ำมันเนดึงศพหน่อย ดึงศพหน่อยน้ำมันเนดึงศพหน่อย เฮ้ยไอ้ฆ่าปืนมาหน่อยเอ้ยปืนปืนเราฟีปืนมาหน่อยฟีปืนมาหน่อยเพื่อนฟีปืนมาหน่อยดิเพื่อนฟีปืนมาหน่อยดิเพื่อน
เพื่อนดีข้างหลัง
บ้านตรงสะพานบ้านตรงสะพาน
ฟีปืนมาหน่อยดิเพื่อน
บ้านตรงสะพานบ้านตรงสะพาน
เฮ้ยขอ อี เอ็ม พี หลังเดี๋ยวเดี๋ยวกูปัก อี เอ็ม พี หลังไฟ วิ่งมาวิ่งมาเดี๋ยวปักให้วิ่งมาเดี๋ยวปักให้เดี๋ยวกูปักให้เดี๋ยวกูปักให้เดี๋ยวกูปักให้
ไปไกลเอาไปไกล
เอาศพไปหย่อนสะพาน
เฮ้ยวางได้วางได้วางได้เพื่อนวางได้
ไปหย่อนใต้สะพานนะให้
หย่อนลงไปได้เพื่อน
ไม่เอาไปกลางสะพานเอาศพไปกลางสะพานมึงฟังมึงฟังเอาศพไปกลางสะพานมึงฟัง เอาไปกลางสะพานเลย
ไหวแล้วไหวแล้ว เพื่อนรีบกลับมาเติมหน่อยเพื่อนกลับมาเติมไฟหน่อย รีบกลับมาเติมไฟหน่อยเพื่อน
โอเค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 
ตาย ดึงศพมาหน่อยเพื่อนดึงศพมาหน่อยเพื่อนปืนเอาศพไปคาตีนไว้ปืนเอาศพไปคาตีนไว้หน่อยเพื่อนถือศพคาตีนไว้หน่อยเพื่อน ถือศพคาตีนไว้หน่อยเพื่อนมึงถือศพคาตีนหน่อยเพื่อน
มาลียาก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 สองกลุ่มสองกลุ่ม
เฮ้ยปืนมึงได้ยินไหมเนี่ยมึงถือศพมาหน่อย ถือศพมัน ถือศพมันไว้ปืนนะถือศพมันไว้
ขอ อี พี ปิดรูสะพานขอ อี พี ปิดรูสะพาน
ปิดให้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 
ปืนปืนฟีกลางไฟเยอะๆฟีกลางไฟเยอะๆเพื่อน ตาย ถือศพไปต่อหน่อยเอาศพไปต่อหน่อยเอาศพไปต่อหน่อยเอาศพไปต่อหน่อย กูล้มกูล้มกูล้ม
ใต้อุโมงค์ใต้อุโมงค์ใต้อุโมงค์หลังบ้านถือศพ
ไหวแล้วนะไหวแล้วนะไหวแล้วนะดันรีบดันกลับขึ้นมาหน่อยดันกลับขึ้นมาหน่อย
หลังบ้านถือศพเร็ว
ดันกลับขึ้นมาหน่อยน้องดันกลับมาช่วย
ป่วยอะไรสัตว์ไอเด็กเหี้ย
ถือศพหลังบ้านถือศพด้วย
ถือศพกันมาหน่อยเพื่อนถือศพกันมาหน่อยเพื่อนศพไปต่อหน่อยศพไปต่อหน่อยเพื่อนศพไปต่อหน่อยเพื่อนกูทำให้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 หายบอลบอลอ่ะยิงหน่อยบอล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 ยิงหน่อยบอล
อยู่ข้างใต้ข้างใต้อุโมงค์
ยิงยิงตัวปืนหน่อยยิงตัวปืนหน่อย
อย่าคอมั่วอย่าคอมั่วอย่าคอ
ถือศพไปต่อหน่อยเพื่อนถือศพไปต่อหน่อยถือศพหน่อย
ถือศพไปด้วย
ไอ้พวกปืนเราอ่ะปืนเราอ่ะมึงคาตีนศพได้เว้ยมึงคาตีนศพได้
ถือศพหน่อย
ปืนมันยิงปีนน้ำ
ข้างหน้าหน่อยยิงเบรกข้างหน้า
ตรงเสาอ่ะตรงเสาป้ายอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนชุบยางเพื่อนชุบยางชุบไปเลยโดนยิงนะโดนกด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 นะ
คิดข้างหน้าคิด
เลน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 
ชุบไปยังอ่ะเพื่อนชุบไปยังอ่ะ
ใต้สะพานโดนซ้ำใต้สะพานโดนกดใต้สะพานโดนกดใต้สะพาน
โดนปืนกดนะโดนปืนกดยาวนะโดนปืนกดยาวนะ
ใต้สะพานโดนปืนกดใต้สะพานโดนซ้ำ
สวยเพื่อน
โอเคกลับบ้านโอเค
กูล้มนะกูล้มนะกูโดนกดยาวนะกูโดนกดยาวนะ
ชนให้กูหน่อยชนให้กูหน่อยได้ป่ะ
ชนชนให้หวังหน่อยชนให้หวังหน่อยทียี่สิบอ่ะ
โดนกดยาวนะโดนกดยาวนะ
พี่เกตพี่เกตไปเล่นข้างล่างพี่เกตพี่เกตวนหน่อยพี่
เฮ้ยข้างบนจะโดนนะอันนี้กูบอกเลยนะข้างบนจะโดนนะมันรีมาลืมนะ
รีเยอะพี่มันรีเยอะเราต้องรีพี่ กัดอยู่ข้างใต้สะพานนะตรงรูอ่ะมันจะมีรูอยู่ตรงข้างหลังมันเลยเพื่อนโดนกัดอยู่สามสี่ศพ
ใจเย็นใจเย็นปืนมันเยอะปืนมันเยอะใจเย็นนะปืนมันเยอะดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยมีด
เฮ้ยช่วยช่วยช่วยข้างบนหน่อยเพื่อนปืนไอ้ช่วยฟีดข้างบนหน่อยปืนเราอะ
พี่พี่ข้างบนเติมหน่อยข้างบนมันจะ
ข้างบนเติมหน่อยข้างบนเติมหน่อยข้างบนเติมหน่อยเพื่อนไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่มึงต้องมาเติมกันไหวอยู่ไหวอยู่ข้างบนไหวอยู่ปืนเรายิงฟรีปืนเรายิงฟรีมากโอ้ย
มันจะมาจุ่มปะเนี่ยมันจะมาจุ่ม
จะมาจุ่มแล้วนะ
โอ้ยเฮีย
ก็โดนไอ้หลังไฟมัน
ปืนนะปืนนะปืนยิงหน่อยแก้หน่อยแก้แก้หน่อย
มันจุ่มมันจุ่มหลังบ้านมันจุ่มหลังบ้านแก้หน่อยแก้หน่อยมันจุ่มหลังบ้านไปปิดหน่อยกลับไปปิดหน่อยกลับไปปิดตัวชุบหน่อยกลับไปปิดตัว
ฮัลโหลยิงไอ้ยูโวหน่อยยูโว
โอ้
แก้หน่อยพี่เล็กหลังบ้านข้างไหนข้างไหน
บ้าน อี เอ็ม พี ไม่มี อี เอ็ม พี มันหมดมันมาได้แล้ว
ป่วยอะไรสัตว์
อีโบหน่อยดิอีโบ
อี เอ็ม พี หลังบ้านหมดแล้วอ่ะ
อีโบให้
ปักหน่อยดิมันดีได้เนี่ย
โอ้กูเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ยจะให้ปักไหนฟังฟังจะให้ปักไหนบีมบีมบีมจะให้ปักไหนบีม
เพื่อนเราอยู่แถวไหนอะจะได้ไปชุบให้
พี่ตรงกลางสะพานพี่
เดี๋ยวพี่ปักพี่ปักจากใต้สะพานให้พี่ปักใต้สะพานให้
ได้ได้พี่
ได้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 
ปืนมันอยู่บนสะพานเยอะพี่
หลังหลังหมดแล้วนะหลังหมดแล้วนะ
มันมาบ้านเราแล้วนะมันดันมาแล้วนะ
มามาด้านหลังมันมาไม่ได้แล้วมันมาไม่ได้แล้วพี่ฟ้าปากให้แล้วเหลือต้องมึงต้องเคลียร์หลังบ้านให้ได้เว้ย
หลังบ้านมันมาจุ่มคนได้บ้างขอคันเดียวจุ่มให้หน่อยขอคันเดียวจุ่มให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปจุ่มให้เค้กเดี๋ยวไปจุ่มให้แป๊บนึงนะ
ปืนแท็กลิมิเต็ดมันหน่อยดิ
พี่ยองรอคันไม่ต้องพี่ยองคันพี่ยองคันหน่อยคันหน่อย
เออแป๊บนึงหน่อยอีโบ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 
สีขาวพี่
เฮ้ยกูปักไปแล้วนะกูปักจากใต้สะพานไปแล้วนะเพื่อนกูปักไปแล้วนะ กูปักไปแล้วนะกูปักไปแล้วนะกูปักไปแล้วนะ
สวยจังเลยพี่
แท็กลิมิเต็ดปืนมันฮัลโหล
ต้องยิงเป้าหลังบ้านเค้ก
เออไปแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคงั้นยังไม่เข้านะ
เออ
เข้าแล้วบอก
บ้านมันจะหมดแล้ว
เข้าเอาได้เด็
พร้อมยังอ่ะ
เฮ้ยไหวป้าข้างบนไหวแล้วป้า
หลังบ้าน
ข้างบนไหวแล้วเปล่าข้างบนไหวแล้วเปล่า
ปืนมาหน่อยดิ
ข้างบนจะโดน
ไล่ปืนมาดิ
โอ้ยเอ้ยทำไมเอ้ยเฮียเพื่อนเราโดนกักมาเลยเพื่อนเราโดนกักมาเลย เพื่อนเราโดนกักมาเลยฝั่งบ้านบนเนินบ้านมันน่ะ มามาเอ้ยปืนปืนพากูไปหน่อยเพื่อนเพื่อนปืนบนรถอะ
กบดำนะ
ปืนบนรถอะพากูไปรีเพื่อนพากูไปรีเพื่อนพากูไปรีเพื่อนเห็นเปล่าข้างหลังข้างหลังข้างหลังปลดล็อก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 ข้างหลังนู่นเห็นเปล่าเนินข้างบนนู่นเลยเพื่อนโดนกักหมดแล้ว เพื่อนโดนกักลืมนะเพื่อนโดนกักลืมนะ
ดีแท็กดี
ลงให้
รถรถยี่สิบด
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราโดนกักบานนะเว้ยบนเนินข้างบนเราโดนกักบานเลยนะเราโดนกักบานเลยนะเราโดนกักบานเลยนะได้ยินเปล่าเราโดนกักบานเลยนะเว้ยตรงเนินข้างบนบ้านมันน่ะ ตรงเนินข้างบนบ้านมันน่ะโดนกักบานเลย รีเพื่อนมารีเพื่อนมาอีกน้ำมันแดงรีเพื่อนมาน้ำมันแดงรีเพื่อนมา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 ให้หมดรีเพื่อนมาให้หมดรีเพื่อนมาให้หมดเพื่อน รีเพื่อนมาให้หมดรีเพื่อนมาให้หมดรีเพื่อนมาให้หมด แต่มันเนมาจุ่มศพแต่มันเนมาจุ่มศพบ้านมันน่ะมาจุ่มศพหน่อย รีไม้หมดรีไม้หมด เกิดหมดแล้วหลังบ้านเราเกิดหมดหลังบ้านเกิดหมด โอ้ยเฮีย
พี่ผมอยู่ข้างล่างสะพานสอง
กูหมดว่ะเพื่อน
เฮ้ยเรารีกันมาหมดแล้วนะเรารีกันมาหมดแล้วนะเห็น เอ็ม พี ข้างบนไหมทางบ้านมันน่ะทางบ้านมันน่ะข้างบนน่ะข้างบนน่ะบนเนินบ้านมันน่ะ
ไอ้บอสคิดกูลงนะเพื่อน
บนเนินบ้านมันน่ะปืนปืนวนไฟเรามาหน่อยดิ ปืนวนไฟเรามาหน่อยรีหมดแล้ว
กลับมาเล่น เอ็ม พี หน่อยกลับมาเล่น เอ็ม พี หน่อย กลับมาเล่น เอ็ม พี หน่อยเพื่อน
เพื่อนดีชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดีชุบเพื่อน
ห้าหกศพเลยใครมาได้ปะ
ชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดีใต้พานใต้พานไปดีได้ปะใต้พาน
ห้าหกศพห้าหกศพเลย
เกตหลังพี่เกตพี่เกตหลังพี่เกตหลังพี่หลังเลยพี่เกต
ลง ลีเลย ใต้สะพานลงลีเลย
เพื่อนหนีเต็ม
โอ้ยข่วยเอ้ยเย็ดแม่สไลด์ติดรถไอ้เหี้ย เอาให้สุดละ โอ้โหเพื่อน เพื่อน เอ้ย
เฮ้ยลงมาตบข้างล่างหน่อยลงมาตบลงมาตบข้างล่าง ลงมาตบข้างล่าง
โดนอีกแล้วไอ้เหี้ย ไหว
มาช่วยกันถือหน่อยได้ป่ะเพื่อนศพศพเต็มเลยตรงป้ายอ่ะตรงป้ายอ่ะ